ขั้นตอนการทำขนมซิโมลีนาหรือขนม ซัวยี มีแป้งซัวยีนะครับแป้งซัวยี ลูกเกด นมนะครับนมเมจินมสด แล้วก็
เนี่ยมันเห็นพระนั่งคั่ววันนี้มันนึกว่าไม่ใส่อะไร
วุ้นนะครับวุ้น
ผงวุ้น
ผงวุ้น แล้วก็
เนย
เนยออคิด
เนยจืด
แล้วก็ อะไรอีกอะ คุณนายนะครับคุณนาย
ถั่ว
แล้วก็เจ๊นะครับ สองคนใส่วุ้นด้วยวุ้น
ใส่น้ำตาลด้วย
ใส่น้ำตาลนะครับน้ำตาลทรายขาว
โอ้ยกลิ่นไม่มาอีกแล้ว
เม็ดผล ตอนนี้กินถั่วเม็ดกาหยีนะครับเหม็นไหมนะครับ
ฮะ ออกมาแรงมึง
เพราะว่าอบซ้ำไงอบซ้ำสองรอบไง
อ๋อ
อบซ้ำทีเดียวเลยไหมเลยครับ
ร้อน
ไหม้แล้วครับ
ไม่
นี่ผ้าครับหยิบออกมาครับ
ไม่เอาผ้านะมันผ้า
ผ้าอะไรก็ได้ครับรีบหยิบครับเดี๋ยวไหม้ครับ
ปิดแล้ว
ซีมูเลน่านะครับ อ้าวคุณแม่บอกว่ากวน
เออกวน
นะครับกวนดีๆนี่ถ้ามีกลิ่นเข้าในวิดีโอได้นะจะหอมมากๆเลย
ผลงาน
ทำไมมันเป็นก้อนวันนี้น้ำตาล
เพื่อนๆมาดูผลงานของเมียเราอบ เม็ดกาหยีนะ อันนี้จากกาหยีขาวๆกลายเป็นกาหยีเขียวๆไปแล้วครับ
ช็อกโกแลต
สีช็อกโกแลต
น่าเอ็นดูคนอบเม็ดกาหยีนะครับ
ไอ้พระลักบอกว่าไม่ให้หวานมันไม่ได้อะขนมแบบนี้
จากเมืองระนองเลยนะครับเนี่ยครับคนนี้ครับ
มันขึ้นราหมดแล้ว
โอเคบรรยากาศหลังครัวนะครับหลังครัว
มันเดือดไปแล้วอ่ะ
เพื่อนๆติดตามได้นะครับนี่การทำขนมซีมูลีน่านะครับ
จะใส่วุ้น
หรือซูเยนะครับ ขนมหากินยาก สายพันธุ์มาจาก
ชื่อแป้งมัน
อินเดีย อินตาลาเดีย ชื่อแป้งนะครับซีมูลีน่า แต่ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไงครับคนนี้
มีขายที่ร้านเยบิร่า
มีขายอยู่ที่ร้านยามิล่านะครับคุณซาฟีน่าเป็นคนทำนะครับ
อ่า
กับคุณอามีน่านะครับสองคนแม่ครัวตัวยง ชัดเจนนะครับ
คนก็
ตอนนี้นมกำลังคนนะครับคนนมร้อนๆครับ ระวังมือด้วยนะครับ
พลาดไปเลย
ระวังมือด้วย เดี๋ยวมันลวกเอามัน โอ้ชิมแล้วครับชิมแล้วครับ
หวานไม่หวาน
ร้อยไม่ร้อยไม่รู้
ไม่ใช่นั่นเกลือ
เกลือนะเม็ดไหน
อ๋ออันนั้นไม่
ชิมเกลือแล้วหวานแปลกดีเหมือนกันนะครับ
เกลือเกลือ
ขนมบ้านนี้ครับ
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดเดียวพอนะครับความดันนะครับ เอากวนไปครับกวนไปเรื่อยๆครับ เหมือนอินเดียครับอินเดียครับ
จนเหลืองโง่เปิดไฟหน่อยอะ
เปิดไฟให้หน่อยครับเปิดไฟ
มันอ่อนเกินไง
อันนี้ไฟนะครับไฟกำลังดีนะครับ แต่ไอ้นมโตโต้นี้ไฟดับไปแล้วนะครับ
ให้ดับมัน
ทำไปทำไปชัดเจน
หวานแล้ว
เลือกเอาจะเม็ดเฉพาะในเม็ด
อันนี้กาหยีนะครับกาหยีสีดำนะครับ
กินได้อันนี้กินไม่ได้ทิ้งไปเลย
สีอินเดียครับ
มันสูตรใหม่ครับ สูตรใหม่ไฟแรงครับเนี่ยชัดเจนเลยสูตรใหม่ไฟมันแรงครับดำปี้เลย เม็ดนี้ไม่เอา
ขมมาแน่เลือกไปเลยเลือกทิ้งไปเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแอบกินเองอย่าบอกใครนะอย่าบอกใคร
มันขม
เดี๋ยวเราแอบกินเอง้
กินไม่ได
อย่าบอกใครนะ
ร้อน
โตโต้เป็นไงได้ผลไหม
ได้ผล
ได้ผลนะ โอเคได้ผัดไปเรื่อยๆผัดไปเรื่อยๆ
เหลืองช้าไงอ่ะ ไอ้เป็ดนี่มันต้องกินน้ำมัน
เอา ซีมูเลน่า ซีมูเลน่า
ซิโมลีน่า
ไม่รู้แหละ
เปลี่ยนชื่อใหม่
มันจะอร่อยไม่อร่อยก็ไม่รู้
ต้องคั่วจนมันเหลือง
คั่วจนเหลือง
ลองดูนะครับลองดู
เหลืองเหมือนมะพร้าวคั่ว
เอาเหลืองเหมือนมะพร้าวคั่วเลยเหรอ
จะใส่เนยไปอีกไหมอ่ะ
โอ้นึกว่าเป็นดีซ่าน
เนยน้อยนี่นะ เนยน้อยเนี่ย
เห็นว่าเหลือง
ป้าเอาเนยมาใส่อีกกันเนย
เอาเนื้ออีกเหรอ
สักนิดก่อนนะ
เพิ่มเนยลงไปหน่อยเมื่อกี้เนยไม่ถึงครึ่งใช่ไหมเป็นเนยครึ่งก้อนมาเลย
ไม่ ก็มันว่าอย่าใส่ให้มากนะ
ได้แพงครับแพง
ก็อยากกินของแพงเนี่ยทำไงอ่ะ
กิน20-30 บาทเท่าไรเขาขาย โอเค
ของแพงครับ ซีมูลีน่านะครับเริ่มเหลืองแล้วนะครับเริ่มเหลืองแล้ว
เริ่มเหลืองแล้ว
เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราชมบรรยากาศหลังบ้านไปก่อนนะครับมีไอ้แมวไอ้เงินด้วยมาหนังควาวอยู่ครับ
คั่วจนมันหอม
มามั่วนะเดี๋ยวก่อนยังไม่ทันสุกอากาศดีครับวันนี้ ฝนไม่ตกแดดออกเปรี้ยงๆเลย
กิโลเท่าไหร่นะ90
อากาศดีครับ ซีมูลีน่า นุ่มซัวยี่ครับ บ้านเรา กินของแปลกๆวันนี้มาแต่อินเดียครับ คุณแม่บอกว่า
ขนมโต๊ะชาย
ขนมโต๊ะชายนายวิจารณ์นะครับสายพันธุ์อินเดียนะครับ สายพันธุ์อินเดีย เห็นคุณแม่บอกว่าเอาขนมเนี่ยเอาแป้งมาผสมกับเนยโอคิด แล้วก็
ยิ่งน้ำมันเนยยิ่งดี
ผั ดคั่วให้มัน เหลืองนะครับตอนนี้เริ่มเหลืองนะครับเริ่มเหลืองแล้ว เพื่อนๆลงไปดูในกระทะเลยนะครับ
เฮ้ย ไฟร้อนนั่น อย่าหาเรื่อง
ตอนนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่นมครับนมที่ผสมกับน้ำตาลมาแล้วนะครับ ใส่นมผสมน้ำตาล
ละลายไหมนี่
แล้วก็ วุ้นนะครับมีวุ้นผสมอยู่ในนมด้วย ขั้นตอนต่อไปนะครับเพื่อนๆคอยดูให้ดีนะครับนมกำลังจะผสมกับแป้งแล้วนะครับ ลงไปแล้วครับ ลงไปแล้วไฟจะติดกระทะไหมเนี่ยเสียว ลงไปแล้วครับลงไปแล้วลงไปแล้วลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้โหโอ้โหกลิ่นนมนี่ขึ้นมาเลยนะครับ โอ้ย
โอมนมัสศิวะ
น่ากินครับน่ากินครับกลิ่นมันน่ากินครับ ว้าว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 นมน้อยไหม นมน้อยเอานมเพิ่มไหมครับ
พอพอพอ
พอนะครับตอนนี้เขาบอกว่าพอนะครับ
อ่า
แขนเราไม่ทาน
แล้วพี่ทำไมอ่ะมันเข้ากันแล้วอ่ะ
เข้ากันนั่นแหละ
แล้วเราจะเอาลูกเกดใส่ลงไปตรงไหนอันนี้
ใส่เลยใส่เลย
เอาวันนาไปเอาลูกเกดมาใส่แล้ว
ลูกเกดใส่เลยนะ
อันนี้ขั้นตอนใส่ลูกเกดนะครับ
ไม่น้ำตาลสีขาวยั่วอ่ะ
อ๋อ
ใส่ลูกเกดนะครับใส่ลูกเกด
ลูกเกดน่ากินมาก
คนไปด้วยครับคนไปด้วย
ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่ชอบ
คนไปคนไปครับคนไปให้ลูกเกดมันเข้าไปอยู่ในนั้นน่ะ
แล้วแต่ชอบ
แต่ว่าเธอคนมาคน
ปิดได้ยังอ่ะ
ใส่ไปอีกครับลูกเกดใส่ไปอีกครับ
แก๊สเหรอ
ใส่เลย
ใส่ไปอีก
โอ้
อุ้ยตาย
อุ้ย
ใส่ไปอีก
ใส่เยอะไหมอะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับสวยงามนะครับ
แข็งอะ
โอเคครับ
ว่าแล้วนมน้อยแต่ว่า
ใส่นมไปแล้ว
นมน้อยเอานมมาใส่อีกครับ
ไม่ได้ต้องต้มก่อนไหม
ต้องต้มมา
ไม่ต้องใส่ไปเลยมันจะได้พองขึ้นครับ
เอามา
เร็ว
รินมารินมาหน่อย
เปิดไฟไหมอะ
รินมาหน่อย รินไปเลย รินไม่หวานไม่รู้นะ เอานมจืดใส่
หวานไม่หวานนี่ไง คุณทำก็หวานนะ เห็นไหมชัดเจนครับใส่นี่
แหมมันกินน้ำ
อันนี้เสร็จแล้วเหรอ
น่าเสร็จไปกล่องนึง
อันนี้กำลังบรรจุ ใส่เข้าไป
ใส่ถ้วยไว้มาตรงนี้
อ้าวเหรอ อันนี้ได้ไหม
ลืมคนทำ
ลืมแล้วเนี่ย
<laughs> ลืมคนสอน
คนทำกระมังนั้นอยู่ไหนนะ
ซีมูลีน่านะครับ ตอนนี้
เป็นแล้วนะครับ
เป็นที่เรียบร้อย กำลังอัดลงไป ในถาดนะครับ ไม่รู้แล้วมันจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวค่อยชิม เพื่อนเพื่อนคอยดูนะครับว่ามันจะอร่อยไม่อร่อยเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่กำลัง
รอให้มันเซ็ตตัวก่อน
อัดให้มันเซ็ตตัวกัน
นี่ถ้าน้ำมากกว่านี้ต่อเราเลยกินพองแก้มปาก
ไม่งั้นนอนขาว
เหรอ อร่อยไหมตุ๊
อร่อย
ลองชิมดูเลยใช่ไหม มันอร่อยแล้วครับ มันอร่อยแล้วครับ อันนี้กาหยีละนองนะครับ โรยหน้านิดนึง เดี๋ยวก็รู้
ทำพอเป็นพิธีที่เหลืออยู่
ว่าอินเดียหรืออาหรับ
อินเดียหรือบังกลาเทศมันดำแบบนี้
<laughs> ดำเหมือนบังกลาเทศเลย
ทำเป็นกล่องมันนี้ขาย กล่อง200
ต้องเผื่อนเห็นล็อกก็ไม่แพงแต่จริงไม่รู้ไง
จะลองกินรสชาติก่อนนะ
ไม่รู้
ข้องที่ทำนั้น
เดี๋ยวก็รู้
ไม่ใช่ลองกินก่อน
คนพวกอาหรับมันจบทำ
ขณะนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
คือมันว่าที่ไม่โคยัง
ที่ซื้อแมคโคร
ไม่ที่ในลาด
2 ถาด ต้นทุนประมาณ
ไอ้ต้าไหนอ่ะ
200 กว่าบาท
อันนะ
ได้มา2 ถาด
ลูกเทศนะ
เล็กๆ
อันนี้ลองดูก่อนทำลองดู
กล่อง200
ไหนตักมาให้ลองชิมดูนิดนึงดิอร่อยไหม
ไอ้ เนี่ย ลองกินนะ
มันยังร้อนอยู่นะอย่าเพิ่งตักฝา
ตักมาชิมดูหน่อยดิ
เอาปาก อร่อย
อร่อยมากๆเลย
น้ำตาลก็พอดีเห็นไหม
ดีมากเลย เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย
กะแม่นไหม
พอแล้ว
โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีคร
เราก็กิน
ับ สวัสดีครับ
เลือกไปนู้นนะ
อร่อยลองกินหน่อย เคี้ยวไปด้วยอ่ะ
แต่ว่าต้องเลือก